สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับอายพัชราภา Channel ค่ะ วันนี้นะคะอายก็จะมาพูด <laughs> ก็เนอเชียว ที่อายเคยโพสต์ไปใน Facebook นะคะ ว่าอายอยากจะมาแชร์ประสบการณ์การเริ่มต้นทำรองเท้าทำแบรนด์รองเท้าเป็นของตัวเองนะคะ ว่าเออมันเป็นวิธีการเริ่มต้นยังไงทำไมอายถึงอยากที่จะเริ่มต้นทำแบรนด์รองเท้านะคะ แล้วก็เอออยากจะมาแชร์แบบวิธีการทำการเริ่มต้นสำหรับคนที่ ใหม่จริงๆ เหมือนอายตอนที่อายเคยทำนะคะ ว่าอายก็คือใหม่จริงๆเหมือนกัน บางคนอาจจะจับต้นชนปลายไม่ถูก ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงอะค่ะ เข้ามาดูคลิปนี้แล้วอายคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้มากจริงๆแหละ เพราะว่าอายก็เป็นคนที่เริ่มจากศูนย์มาเหมือนกันอายไม่มีพื้นฐานด้านรองเท้าเลย แล้วก็คิดว่าถ้าใครอยากจะทำแบรนด์เสื้อผ้าแบรนด์รองเท้าแบรนด์กระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อะไรอะในด้านของอายนะคะ ที่เริ่มจากศูนย์อะไรอย่างเงี้ยอายก็เออจะเอาประสบการณ์ตรงนั้นอะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ลองแบบ เอ่อฟังเป็นแบบวิทยาทานหรือว่าเป็นฟังเป็นอะไรดีอะ ฟังเป็นแนวทางดีกว่าเนาะฟังเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้แบบเอาไปต่อยอดกันต่อในแบบของตัวเองอะนะคะ เริ่มจากที่ไอเริ่มทำอะไรเงี้ยมีคนถามหลายคนมากว่าไอไปเอาแบบมาจากไหนไอเริ่มต้นทำยังไงไอไปหาโรงงานจากที่ไหนอะไรนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ ที่ไอได้เริ่มทำเนี่ยมันเกิดจากความบังเอิญทุกคน คือไออะไป
ซื้อรองเท้าแบรนด์ในห้างเนี่ยแหละมาแบรนด์นึงแล้วทีเนี้ยเรารู้สึกว่าเราอะไม่ชอบไม่ชอบในแบบ แบบที่มันดูเยอะมันดูแบบไอ้นี่เกินไปเราคิดว่าถ้ามันมีแค่เนี้ย
มันสวยแล้วมันไม่ต้องที่จะแบบเยอะขนาดนั้นก็ได้อะไรเงี้ยไอก็เลยไปเอา เขาเรียกว่าอะไรอะกรรไกรอะตัดตัดตัดสายมันทิ้งไปหมดเลยทุกคนมันก็เหลือเท่าที่เห็น ปรับเปลี่ยนส้นรองเท้านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้ว หรือว่าเราอยากจะลองทำขายดีว่าคือมันมีคนถามเยอะมากไม่ว่าจะถ่ายรูปก็มีคนแบบ ดี เอ็ม มาถามว่าเฮ้ยรองเท้าอันนี้ของอะไรอะไรเงี้ยเราก็ตอบไปได้เท่าที่เออเราซื้อมาในแบบเนี้ยคุณต้องไปตัดเอานะอะไรอย่างงี้เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่อะเขาจะบินไปที่จีนไปผลิตที่จีนแล้วเพื่อให้ได้ในราคาที่ถูกลง
แต่ไอคิดว่าถ้าเราจะเริ่มต้นแบบแรกๆอะเราไม่ต้องไปถึงจีนก็ได้คือมันมีคอร์สนะถึงไหนจะค่าเครื่องบินไหนจะค่าไกด์กว่าเราถึงจะไปถึงแหล่งอะไรเงี้ย
ปริมาณก็ต้องเยอะราคามันถึงจะได้น้อยลงหรือบางทีก็ต้องเป็นแบบที่เขามีแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งที่ไทยก็เป็นนะตอนที่ไอไปเดินหามันก็มีหลายโรงงานเหมือนกันที่เขาถามเอาแบบในโรงงานเขาได้ไหมอะไรเงี้ยไอก็ ถ้าเราจะมีแบรนด์รองเท้าตัวเป็นของตัวเองอะแล้วเราไปเอาแบบรองเท้าที่เขามีอยู่แล้วมันก็ไม่ใช่ของเราถูกไหมอืมไอก็เลยแบบไม่เอาแล้วเราก็ไปเจอในเน็ตที่หนึ่งรับทำแบรนด์รองเท้านะโรงงานอยู่แถวพระรามสองเนี่ยไอก็เลยเริ่มแบบดีลกับเขาว่าเออไออยากทำอย่างนี้อย่างนี้ส่งตัวอย่างไปให้เขาดูก่อนเขาก็ตีราคามาให้ดูแล้วเขาก็แบบว่าให้เราลองไปคุยที่โรงงานดูไหม
รายละเอียดจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ดีลกับเขาบอกก่อนว่าโรงงานที่ว่าเนี่ยคืออยู่แถวพระรามสองนะคะอยู่แถวแถวซอยจอมทองอ่ะถ้าใครเคยได้ไปอ่ะหน้าซอยมันจะเขียนว่าพระรามสอง สิบแปด ยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าแยกสองอะไรสักอย่างเนี่ย
แถวแถวจอมทองเนี่ย
คือโรงงานรองเท้าแบบพึบพึบพึบโรงงานผลิตกระเป๋าแบบพึบพึบพึบคืออะไรที่เป็นโรงงานแบบคือเต็มไปหมดเลยพอวันที่ไปถึงอ่ะโทรไปหาเขาตอนแรกเขาก็ไม่รับพอเขารับเขาก็บอกว่าเขาติดลูกค้าอยู่เขาขอคุยกับลูกค้าคนนี้ก่อน
เราก็บอกว่างั้นเราขอเข้าไปนั่งรอข้างในได้ไหมเขาก็บอกว่า
ไม่สะดวกที่จะให้เข้าไปข้างในให้รอข้างนอกก่อนได้ไหมไอ้ก็มันก็เลยเวลามาแล้วถ้าวันนั้นเราไม่ได้ขับรถไปแล้วเราต้องมานั่งรอข้างหน้า
ไอก็เลยแบบรู้สึกไม่โอเคกับที่นี่เลยเพราะว่าอ่ะเริ่มแรกก็คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วอะถ้ามันจะต้องทำอะไรธุรกิจร่วมกันโดยที่มันมีรายละเอียดเยอะๆอะมันไม่น่าจะรอดแล้วนะกับที่เนี่ยไอก็เลยเดินตั้งแต่ต้นซอยยันท้ายซอยเลย
ที่มันมีโรงงานรองเท้าทั้งหมดอะทุกคนส่วนใหญ่ที่ได้ข้อมูลมาก็คือว่าเขาอะจะไม่ทำในปริมาณที่น้อยจะไม่ทำเขาเรียกว่าอะไรขาจรแบบเนี้ยก็คือเขาจะทำใน
รายใหญ่ๆที่แบบผลิตแบบเป็นในจำนวนเยอะๆเยอะวัตถุดิบที่
วัตถุดิบ
อุปกรณ์คือแบบรับมาทีเดียวแบบม้วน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 แล้วผลิตผลิตผลิตอะไรสุดท้ายพอเดินทั่วซอยแล้วได้คำตอบเหมือนกันคือเขาอ่ะจะทำแค่ปีกเอ้ยจะทำแค่ส่งอย่างเดียวไม่ทำปีกเราก็เลยท้อใจ
จะกลับไปเจ้าที่เรานัดมาดูก่อนก็ได้ถ้าเขาสามารถผลิตให้เราแบบเป็นแบรนด์ของเราเองอะไรอย่างเงี้ยลองเดี๋ยวลองไปหาข้อมูลดูก่อน
แล้วไปเจอหน้าปากซอยอันนั้นเลยอยู่หน้าโรงงานนั้นเลยนะเป็นร้านที่ท้ายและที่เราไม่ได้เข้าไปพอเข้าไปก็แบบเอาตัวอย่างไปให้เขาดูลุงคะหนูอยากผลิตเอ่อรองเท้าประมาณนี้แต่หนูผลิตไม่เยอะนะคะลุงลุงจะรับผลิตให้หนูได้ไหมเขาบอกว่ารับจำนวนเยอะลุงไม่ทำหรอกลุงทำไม่ทันลุงไม่มีเวลา เข้าทางฉันเลยจ้าฉันก็จะทำไม่เยอะเหมือนกันนะเริ่มต้นก็คือเข้าไปคุยก่อนเรื่องราคาก่อนถ้าหนูจะทำแบบนี้แบบนี้ใน ราคาเท่านี้ลุงรับไหวไหมหรือว่าลุงได้เท่าไหร่ในแบบที่หนูเอามาอะไรเงี้ยค่ะลุงสามารถผลิตได้เท่าไหร่อพอเคลียร์กันแล้วเราก็รู้สึกว่าเราโอเคกับปริมาณแล้วก็ราคาที่ลุงเขาเสนอมาแต่อันนี้คือเราต้องซื้อหนังกับซับในอะไรเงี้ยไปให้เขาลองผลิตเป็นเบื้องต้นก่อนลุงแนะนำไปหาหนังไปหาพวกหัวเข็มขัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่วงเวียนใหญ่
ตรงนั้นน่ะมันก็จะมีแหล่งทำพวกตาปั๊มแหล่งผลิตหัวเข็มขัดหนังแท้หนังเทียมหนัง พี ยู พี วี ซี คือแบบมีทุกหนังมีผ้าด้วยพลาสติกมีคือแบบ
ทุกอย่างที่เกี่ยวกับรองเท้าและกระเป๋าพอเดินเข้าไปก็จะมีแบบ
รับทำรองเท้าแล้วผลิตรองเท้าแบบเรียงเรียงเรียงเลยคือถ้าใครแบบไม่รู้จะหาที่ไหนไปที่นี่ก็ได้ไปลองคุยกับเขาดูว่าแบบเฮ้ยถ้าเราเราจะผลิตแบบนี้เราจะราคาเท่าไหร่หรือว่าแบบเราต้องพอเท่าไหร่ในการทำแบบที่เราอยากจะทำ
นี่คือสีแรกที่แบบเจอแล้วถูกใจเลยนะและไอก็ได้สีม่วงมาอีกอันนึงซึ่งก็ซื้อมาแผ่นใหญ่มากกะว่าเออถ้าเราลองทำแล้วแบบมันโอเคเราก็ได้หนังไปผลิตได้เลยต้องแบบมาซื้อหลายๆทีใช่ไหมใจร้อนปะใจร้อน สรุปแล้วอ่ะลุงโทรมาบอกว่าเออหนังสีม่วงที่ซื้อมามันใช้ไม่ได้นะ มันจะต้องใช้หนังอีกแบบนึง ซึ่งหนังแบบเนี้ยพอเวลามันต่อเข้ามุมรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยหนังมันแตก
เซ็งมากที่แบบว่าเราซื้อมาแล้วเราก็กะแล้วนะว่าแบบมันถึงแบบไม่ได้ตามที่เราต้องการแล้ว
หนังสีม่วงนั้นแบบนั้นแล้วมันก็มีร้านดีสรุปทุกคนก็ไม่เคยเห็นสีม่วงได้ออกมาเฉิดฉายนะคะ เพราะว่าหนูหาหนังไม่ได้ อายก็เลยคิดว่าเออถ้าเราไม่มีข้อมูลมากพอ เราไม่มีความรู้อะเราจะต้องเจอปัญหาแบบนี้ไปเรื่อยๆ หาไม่ว่าแถมยังต้องเสียเงินมากขึ้น เสียเวลาอีกต่างหาก ก็เลยตัดสินใจไปหาลุงบ่อยมาก บางทีวันเว้นวัน หรือว่าบางบางทีแบบไปวันหนึ่งก็คืออยู่ตั้งแต่บ่ายยันบ่ายสาม เอ้ย อยู่ตั้งแต่บ่ายยันสามทุ่มเลยก็มี แล้วก็ไปนี่บางที่ไปคุยงานนะคะ
เวลาไปแต่ละทีก็จะแบบว่าไปนั่งคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้กับลุงเรื่องที่บ้านตัวเองเรื่องที่บ้านลุงอายคิดว่าถ้าช่างกับ
ลูกค้าเข้าใจกันน่ะ มันจะทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นนั่งคุยนั่งคุยลุงก็สอนอะไรหลาย ๆ อย่าง เช่น เออลุงคะถ้าหนูอ่ะจะเอากางเกงยีนมือสองอ่ะมาทำเป็นรองเท้าลุงว่าจะโอเคไหมหรือว่าหนูจะเอาอะไรสานๆที่มันเหมือนเสื่อเราจะเอามาทำรองเท้าลุงว่าจะได้ไหมถ้าหนูใส่ซับในไปมันจะคันไหมคะ หรือว่ามันจะทนไหมอะไรอย่างเงี้ยคืออายอ่ะจินตนาการออกมาแล้วมาพูดให้ลุงฟังในระยะเวลานั้นลุงก็สอนอายหลาย ๆ อย่างคือแบบเออทำได้ไหมถ้าทำได้แล้วจะต้องทำยังไง จะต้องแก้ปัญหายังไงถ้ามันทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือลุงเป็นเหมือนครูอายเลยอะ
ที่จะขึ้น pattern ขึ้นแบบรองเท้าอ่ะไอนั่งนอนกินอยู่กับชาร์ตสีตัวอย่างสีตื่นเช้ามาไอก็นอนอยู่กับชาร์ตสีอ่ะ
ลองเทียบดูเฮ้ยถ้าแสงแสงตอนเช้าอยู่กับเท้าเราจะจะดีไหมถ้าตอนกลางคืนแสงแบบนี้แสงสีส้มอยู่กับเท้าจะสวยหรือเปล่าว่าแบบที่ลุงทำอยู่อ่ะให้ให้เจ้าอื่นนะนะเฮ้ยมันสวยจังแต่พอเราไปอยู่ที่ร้านอ่ะทำไมมันดูไม่สวยแบบที่ลุงทำออกมา
ไอก็เลยใช้เวลาเนี้ยแบบจะเคาะออกมาได้เป็นแบบเอ้ยฉันจะใช้หนังนี้นานมากแบบไปนั่งคุยเดินคุยที่แบบร้านหนังวงเวียนใหญ่มีชาร์ตใช่ไหมแล้วก็แบบปากกาอันนึงแล้วก็จดแบบละเอียดข้างในก็แบบเออตรงนี้เหมาะกับทำอะไรนี้ไม่เหมาะกับทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เก็บเอามาถามลุงอีกทีนึงว่าแบบ
ขัดอันเนี้ยถ้าเราจะเอาไปติดที่รองเท้าอ่ะต้องเย็บแบบไหนมันจะน่าเกลียดไหมอ่ะลุงก็ขอวิธีเย็บเย็บอ่ะทำตัวอย่างให้ดูคือแบบลุงน่ารักมากลุงคงจะเอ็นดูเราว่าแบบเราเหมือนลูกหลานของลุงอ่ะเวลาไอไปหาลุงไอแบบนั่งกินปลาลงปลาร้าที่ลุงเขากินกันไอก็กินก็ต้องกินให้ได้เพราะคือเราอยากกลมกลืนเราไม่ได้อยากรู้สึกแตกต่างไม่ได้เป็นเด็กแบบที่แบบเงินมาถึงจ่ายเงินแล้วไปอะไรอย่างเงี้ยทำให้เขาเห็นถึงความพยายามเราด้วยเขาจะได้แบบเอ็นดูเราช่วยเราเวลามีปัญหาอะไรเขาจะได้แบบบอกเราแก้ไขปัญหาให้เราอะไรเงี้ยไอใช้เวลากับการแก้แบบไปสามรอบถ้าเป็นเจ้าอื่น
เราทำแบบรองเท้าออกมาแล้วไม่ดีถ้าแก้เขามีให้เราแก้กี่รอบด้วยนะหรือบางที pattern ตัวอย่างที่เขาผลิตออกมาให้เราดูอ่ะต้องเสียเงินด้วยนะแต่ลุงอ่ะไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยแล้วแถมอีนี่แก้ไปตั้งสามรอบ
เขาก็เหมือนเสนอมาว่าอย่างนี้จะดีกว่านะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็คือไม่ชอบจริงๆ <laughs> เราก็เลยแบบเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน พอสรุปได้แบบที่โอเคแล้วอ่ะเราก็จะเริ่มสั่งออเดอร์กับลุงเราต้องรู้จักส่วนประกอบของรองเท้าทั้งหมดส่วนประกอบต่างๆมันเรียกว่าอะไร อาจจะให้ความรู้แบบแชร์ด้วยเผื่อใครแบบอยากจะไปเดินดูในวงเวียนใหญ่แล้วก็จะไปดูว่าเออผ้านี้เราเอาไปทำตรงนี้ได้นะอย่างแรกแล้วนะคะที่ทวนรู้ก็คือตรงนี้ตรงนี้ที่จะโชว์ออกมาให้ทุกคนเห็นเรียกว่าหนังหน้าด้านในตรงนี้ที่มันสัมผัสกับเท้าเราเรียกว่าซับในอันนี้ทุกคนน่าจะรู้ตรงนี้ที่เป็นพื้นรองเท้าซึ่งมันแยกกับตรงนี้นะทุกคนเรียกว่าห่อ ห่อนะห่อหอหีบไม้เอกออ่างห่อแล้วตรงนี้ไปถึงห่อที่เรา แบรนด์ที่เราทำเรียกว่าท้องใต้ เดี๋ยวนะตรงนี้เรียกว่าท้องใต้ให้มันเป็นสีอื่นหรือให้มันเป็นแบบหนังอย่างอื่นที่มันนิ่มขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็จะเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นอย่างอื่นแล้วแต่ทุกคนจะจินตนาการแล้วแต่ทุกคนจะออกแบบเลยปั๊มก็มีปั๊มจมปั๊มนูนพื้นก็เออคือพื้นปกติเลยที่มันจะสัมผัสกับพื้นโดยตรงอะไรอย่างงี้ค่ะบางคนอาจจะสับสนห่อหนังอะไรอย่างนี้อันนี้ไอ้ก็แบบลองอธิบายคร่าวๆให้ทุกคนได้เข้าใจแล้วนะคะอ๋อแล้วก็กลับมาอีกนิดนึงคือ ไอ้ที่นอนคิดทั้งวันทั้งคืนนอนอยู่กับตัวอย่างหนังเนี่ย
ตัวตาปั๊มอ่ะปั๊มกับหนังนี้ได้ไหมปั๊มกับอะไรได้ไหมเบ้าปั๊มนี่ต้องใหญ่แค่ไหนต้องเป็นอะไรที่เลือกที่เลือกไปอันเนี้ยก็ใช้เวลาคิดนานเหมือนกันไอเข้าใจว่า
มีชื่อร้านในของตัวเองแล้วว่าอยากได้คำว่า The P Project เพราะว่าไอชื่อจริงชื่อพัชราภาตัว P ใช่ไหมแบบว่า
คนสำคัญก็จะมีเป็นตัว P อะไรอย่างงี้ก็เลยเอาเป็นตัว P แล้ว
คำว่าโปรเจกต์เนี่ยไอคิดว่าไอจะไม่ได้มีแค่โปรเจกต์เดียวใน The P อันเนี้ยคือรองเท้าอ่ะเป็นตาเต่าทะเลใช่ไหม
เหมือนที่เคยได้ยินว่ารองเท้าที่ดีจะพาเราไปในที่ที่ดีๆ
ถึงเต่าทะเลเต่าทะเลเนี่ยมีอายุตั้ง
เป็นร้อยร้อยปีแถมยังเดินทางไปทั่วมหาสมุทร
ได้เป็นเต่าที่เกี่ยวกับเต่าอะไรอย่างเงี้ยคือเพราะอยากเดินทางร้อยปี <laughs> แล้วก็
เสื้อหรือก็กางเกงหรือกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยไอก็จะไป X กับอย่างอื่นเช่นไออยากจะ X กับช้างคือไอก็ชอบรูปช้างเหมือนกันแล้วก็คิดว่าถ้าสมมติได้มีโอกาสทำอะไรเสื้อก็อาจจะเป็นคอลเลคชันเล็กๆออกมาเป็น
The P Project X Elephant ใช่ป่ะแล้วก็เอาเงินส่วนนี้ไปทำบงทำบุญให้มันตรงตัวไปเลยว่าถ้าซื้อรองเท้าคุณจะได้ทำบุญกับเต่าทะเลคุณซื้อเสื้อคุณจะได้ทำบุญกับช้างอะไรเงี้ยโอ้โหโคตรแม่พระเลยแต่พอทำออกมาจริงๆจากกำไรคือหมุนอยู่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> อะแล้วทีนี้พอย้อนกลับมาทำ by order
ไปให้เขาว่าฮอเนี่ยจะใช้หนังของร้านไหนสีอะไรท้องใต้เนี่ยจะใช้แบบไหน
คือทุกอย่างมันมีรายละเอียดแล้วก็ใช้เป็นโค้ดแบบตัวย่อหมดเลยแล้วเราก็ใบนี้ให้ลุงแล้วลุงก็จะไปหาซื้อหนังตามที่เราแบบออเดอร์ไปหลังจากแก้ไปสามรอบอะไรไปแล้วก็คือเสร็จสมบูรณ์แล้วแล้วก็ออกวางขายส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ไออยากจะก็คืออุปสรรคในการทำอันนี้นะคะมันก็มีพอสมควรเท่าที่ไอเจอไอก็แบ่งมาหลักๆเป็นสี่ข้อแล้วกัน อ่ะสามข้อดีกว่า ข้อแรกเลยก็คืออย่าใจร้อนต้องมีความรู้ คุณถ้าคุณทำอะไรโดยที่คุณไม่มีความรู้อ่ะอุปสรรคมันเกิด เงินที่คุณเสียไปก็ต้องมากขึ้นตาที่มันจะทำออกมาก็ช้าไปอีก ถ้าคุณมีความรู้พอเพิ่งไม่ใจร้อนหาข้อมูลก่อน คุณจะผ่านมันไปได้โดยที่ไม่นั่งเสียเวลากับอะไรแบบนี้ อย่างที่สองเลยก็คือทุน ทุกคนจะต้องมีทุนนะคะ มีทุนหมุน อีเนี่ยเป็นคนที่ success ในเรื่องการเริ่มต้น แต่ถ้า success ว่าแบบเฮ้ยธุรกิจของฉันหารายได้ให้ฉันเลี้ยงดูฉันได้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือยังไม่ประสบความสำเร็จก็เลยไม่กล้าที่จะพูดว่าเออเราจะต้องทำยังไง เราก็พูดในสิ่งที่เราได้ success มันจริงๆ คือการที่คิดที่อยากจะทำและได้ลงมือทำ อย่างที่สามก็ย้อนกลับมาเรื่องทุน คือทุกคนจะต้องมี partner ไอเคยคิดว่าถ้าไอทำธุรกิจอะไรทำอะไรที่เป็นของตัวเองอะไออยากจะทำคนเดียวอยากรวยคนเดียว พอได้ลองทำอะไรหลายๆอย่างแล้วก็เจ๊งไปหลายๆอย่างไอก็เลยได้รู้ว่าการที่เราจะทำอะไรคนเดียวอ่ะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ถ้าคุณไม่ได้เกิดมาเป็นแบบอัจฉริยะโห เกิดมามีทุนแบบว่าทำผิดอันนี้มีเงินใหม่เดี๋ยวก็ค่อยไปทำใหม่ไปแก้ไขปัญหาใหม่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่ใช่เลย
คอร์สเราก็จำกัดอะไรเราก็จำกัดแล้วถ้าเราคิดจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี้ยมันก็จำกัดไปหมดอะถ้าเราไม่มี partner ไม่มีคนช่วยคิดไม่มีคนแชร์ไม่มีคนหาอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันคือจบเลย แล้วไอก็คือโชคดีที่ไอ partner ของไอก็คือแฟนนะคะเขาก็คอย support เราไม่ว่าจะพาไปเรื่องทุนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาตลอดว่าถึงไอตอนนี้ไอยังไม่ได้ success นะแต่ไอก็จะพยายามทำให้มันดีไม่ว่าไม่ว่าจะ
ด้วยรองเท้าหรือด้วยอะไรก็ตาม
ไอคิดว่าถ้าคนอยากจะช่วยเหลือเราในวันที่เราลำบากเขาก็คงที่จะอยู่ในวันที่เราสบายด้วย หรือว่าถ้าเรา success แล้วจริงๆเขาก็คงที่จะได้รับความประสบความสำเร็จนั้นไปด้วยไอก็ตอบแทนด้วยการเป็นเด็กดีอยู่นะคะ ตอนนี้ เราจะไม่ยัดเยียดความเสียใจไปให้เขาอะไรเงี้ย ถ้าคนอยากจะเป็น partner กับไอได้เลยนะคะ ไม่ต้องเป็นแฟนก็ได้เป็นเพื่อนก็ได้
ถ้าคุณให้ฉันมาเท่านี้คุณก็ได้กลับคืนไปเท่านี้ และไอก็คิดว่าถ้าคุณมี partner ในธุรกิจของคุณคุณก็ต้องมีตรงนี้ด้วย แต่ก็อยากจะให้มัน success นะคะ อยากจะอ้อนวอนทุกคนนะคะ ว่าให้ช่วยไปอุดหนุนกันหน่อยอายจะพยายามทำแบบออกมาให้มันดีขึ้น แล้วก็เอ่อทำแบบออกมาหลาย ๆ อย่าง คือตอนนี้จะขยันแล้วรู้สึกเท่าที่พูดไประหว่างนี้นะ รู้สึกว่าไฟลุกพล่านในตัวคุณมาก ๆ เลยอ่าถ้าใครมีอะไรเพิ่มเติมหรืออายพูดตกหล่นเรื่องอะไรไปนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนเม้นคุยกันได้อ้อวิธีเดินวงเวียนใหญ่นะคะ พอคุณนั่งรถไฟฟ้าไปก็ได้ไปซอยเจริญรัตน์มันจะเป็นซอยแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ คือมันจะเป็นซอยทางเดินแบบ สี่แยกอะทุกคน ทุกคนเดินได้ทุกแยกเลย จะตรงไปจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา พอมันไม่มีร้านแล้วมันจะไม่เจอร้านเอง แล้วก็เดินกลับอีกด้านหนึ่งข้ามถนนมาอีกฝั่งนึงก็เดินกลับไปอีกซอยนึงอะไรอย่างนี้ แล้วถ้าใครได้ไปซอยเจริญรัตน์นะคะ พอคุณตรงเข้าไปซอยเจริญรัตน์อย่าเดินตรงไปเรื่อยๆนะคะ พอตรงไปสู่ถนนเลี้ยวขวาหน่อยมันจะเจอร้านทับทิมกรอบอร่อยมากคือ
ทุกวันนี้คือถ้าไม่ได้ไปดูหนังหนังเท้าหนังรองเท้าก็จะไม่ได้ไปดูมันอีก
ได้ไปกินมันอีก โอ้โห พอพูดถึงของกินแล้วพูดผิดพูดถูก คลิปนี้ก็จบเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ช่วยสนับสนุนไอโดยการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ไอด้วยนะคะ ก็คือเป็นกำลังใจกันแหละ พูดคุยกันด้านล่างได้ ไอไม่งกนะ บางทีเรียบเรียงมาไม่ถูกก็เลยแบบอาจจะพูดไม่ครบ แต่ว่าถ้าอยากรู้เพิ่มเติมก็คุยกันด้านล่าง ใต้คอมเมนต์ใน YouTube ได้เลยนะคะ บ๊ายบาย